Super God Gene ตอนที่ สองพันสามร้อยสิบ ร่างกายแห่งราชันภูตผี ปลายฉางหลังพาองครักษ์ทั้งสี่จากไป ขณะที่เดินออกไป เขาก็หันสายตาที่แข็งกร้าวมาที่เรดสลีฟและพูด ใครบอกให้เจ้าใช้การโจมตีที่รุนแรงอย่างนั้นกับหานเซิน พวกเราอาจจะมองความเป็นจริงที่ว่า ราชินีแห่งมีดปฏิเสธข้อเสนอขององค์ชายได้ แต่พวกเราไม่อาจมองข้ามสิ่งที่ดยุคคนนั้นขัดต่อความประสงค์ขององค์ชายได้ กระหม่อมแค่ต้องการจะสั่งสอนเขาว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ากล้ามาลบหลู่องค์ชาย เรสลีพูดขณะที่ลดตัวลง ข้าจัดการกับธุระของตัวเองได้ อย่าได้ทำแบบนั้นเป็นอันขาด ข้าจะประหารชีวิตของเจ้าด้วยตัวข้าเอง ปลายฉางหลังพูดอย่างเย็นชา โชคดีที่เจ้าฆ่าเขาไม่ได้ ไม่อย่างนั้นแม้แต่ข้าเองก็คงจะช่วยขอละเว้นโทษให้เจ้าที่ฆ่าชีวิตคนอื่นภายในสวนกษัตริย์ไม่ได้ กระหม่อมทำงานสะเพร่า องค์ชายได้โปรดลงโทษ เรสลีฟโครงคำนับ ช่างเถอะ แค่อย่าทำมันอีกเป็นครั้งที่สอง ปลายฉางหลังสะบัดมือ และเริ่มเดินทางออกไปเพื่อค้นหามังกรกษัตริย์รากแก้วอีกตัว เนื่องจากมังกรกษัตริย์รากแก้วที่ปรากฏในจุดที่ต่างกันออกไปจากครั้งเดิม คนของราชวงศ์ที่มาจึงจำเป็นต้องค้นหามังกรกษัตริย์ใหม่ทุกครั้งที่พวกเขาต้องการที่จะฝึก อีกตัวเลือกก็คือไม่ออกไปจากมังกรกษัตริย์แม้แต่ตอนที่ต้นไม้ไม่ได้ปลดปล่อยแสงออกมา หานเซินและไปเหวยปีนกลับขึ้นไปบนต้นไม้กษัตริย์รากแก้ว หลังจากนั้นพวกเขาก็รอคอยเวลาที่มันจะพาพวกเขาลงไปใต้ดิน โชคดีที่มีแค่คนของราชวงศ์เท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในสวนกษัตริย์ได้ ซึ่งราชาไปมีบุตรธิดาเพียงแค่ร้อยคนเท่านั้น หานเซินและไปเหวยโชคดี นอกจากไปฉางหลังแล้ว พวกเขาก็ไม่ได้เจอกับคนของราชวงศ์อีก ในอีกสิบชั่วโมงต่อมาไม่มีใครปรากฏตัวขึ้น หานเซินคิดว่าการฝึกจะเป็นไปด้วยดี แต่ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นใครบางคนเดินเข้ามาด้วยความรวดเร็ว ไปอู่ฉาง หานเซินตกใจกับการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของชายอีกคนนั้น อีกฝ่ายคือชายคนเดียวกับที่เขาพบในสถานีอวกาศ มันเห็นได้ชัดว่าไปอู่ฉางมาที่นี่เพื่อพบกับหานเซิน ไปเหวยหน้าซีดเมื่อเห็นไปอู่ฉางตรงเข้ามา แต่มันสายเกินไปแล้วที่จะหนี หานเซิน ทำไมเจ้าไม่ไปตามที่ข้าขอ ไปอู่ฉางลอยตัวอยู่ในอากาศและมองมาที่หานเซินข้าไม่เคยตอบตกลง หานเซินพูด เมื่อไปอู่ฉางได้ยินหานเซิน ใบหน้าของเขาก็ไม่ขยับแม้แต่น้อย สีหน้าของเขานิ่งราวกับหิน ซึ่งทำให้เขามีใบหน้าที่เรียบเฉยเมยไร้ความรู้สึก ถ้าอย่างนั้น เจ้าและข้ามาต่อสู้กันที่นี่เป็นยังไง ข้าเป็นองครักษ์ขององค์หญิงไปเหวย ข้าไม่ใช่นักสู้ในสนามประลอง ข้าไม่ขอรับ ก่อนที่หานเซินจะพูดจบ ไปอู่ฉางก็ใช้มีดฟันเข้ามาหาเขาแล้ว นี่ทุกคนใน Extreme King ได้เหตุผลแบบนี้กันหมดเลยหรือยังไง หานเซินชักมีดเขี้ยวผีสิงออกมา ป้องกันมีดของไปอู่ฉาง เคร่ง มีดของทั้งคู่ปะทะกัน ไปอู่ฉางฟันแบบกดลง ขณะที่หานเซินฟันแบบกดขึ้น มีดลมปราณสีม่วง และสีขาว พุ่งเข้าใส่กัน มีดลมปราณแตกกระจายไปทุกแห่ง เนื่องจากหานเซินยืนอยู่บนหัวของมังกรกษัตริย์ มีดลมปราณที่แตกกระจาย จึงไปถูกมังกรกษัตริย์รากแก้วเข้า และปลุกมันให้ตื่นขึ้นมา มังกรกษัตริย์รากแก้วคำราม ร่างของมันทะยานขึ้น และเกล็ดของมันก็ถูกเขย่า ขณะที่มังกรกษัตริย์แกว่งหัวของมัน มังกรกษัตริย์รากแก้วไม่สามารถปลดปล่อยพลังได้ แต่ถึงอย่างนั้น ความแข็งแกร่งของกายภาพมันเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัว แค่แรงจากการแกว่งหัวของมันก็มากพอที่จะฉีกมิติให้ขาด หานเซิน ไปอูฉางและไปเหวยถูกโยนออกไป ไปอูฉางแทบจะไม่ได้รู้สึกถึงเรื่องนั้น เขาฟันใส่หานเซินอีกครั้ง มีดของเขาเป็นเหมือนกับน้ำแข็ง ใบมีดนั้นเย็นเยือก แต่พลังที่ปลดปล่อยออกมา มันแทบจะไม่มีความเย็นอยู่เลย มันไม่ได้ปลดปล่อยพลังน้ำแข็งออกมา ซึ่งนั่นเป็นอะไรที่แปลกมากๆ มีดเขี้ยวผีสิงของหานเซินฟันปะทะกับมีดของไปอูฉางอีกสองครั้ง แต่มันก็ยังไม่มีฝ่ายไหนที่ได้เปรียบ มังกรกษัตริย์รากแก้วคำรามออกมา และพยายามจะกลืนกินพวกเขา หานเซินกระพือปีกและ teleport เขาต้องการจะถอยห่างจากมังกรกษัตริย์ที่โกรธ แต่ไปอูฉางยังคงพุ่งเข้ามาจู่โจมใส่เขาอย่างไม่สนใจอะไรอย่างอื่น ไปอูฉางไล่ตามเขาอย่างไม่หยุด และมังกรกษัตริย์ก็พยายามจะกลืนกินพวกเขา มันทำให้หานเซินรู้สึกโมโห เขาใช้วิชากายหยกและโลหิตชีพจรจนถึงขีดสุด หานเซินโฟกัสไปที่ไปอูฉางที่กำลังเข้ามาใกล้ และฟันเข้าใส่เขา ไปอูฉางเป็นแค่ดยุคคนหนึ่งเช่นกัน การโจมตีของหานเซินจะถูกตัวของเขา และทำให้เขากระเด็นไกลออกไป ไปอูฉางกระเด็นออกไปหลายพันเมตร ก่อนที่เขาจะหยุดตัวเองได้ ดีดีดี ตอนนี้ข้าเห็นแล้วว่าทำไมเจ้าจึงถูกกล่าวว่าอยู่ในระดับเดียวกันกับไผ่เดียวดาย เจ้าไม่ทำให้ข้าผิดหวังจริงๆ ไปอูฉางไม่ได้โกรธ แต่เขากลับดีใจแทน เขายิ้มออกมา แต่ใบหน้าของเขาดูแข็งกระด้างเกินไป ซึ่งทำให้รอยยิ้มของเขาดูฝืดๆ มันทำให้คนรู้สึกไม่สบายใจเมื่อมองเห็นมัน ในขณะที่เขาพูดออกมา ลมปราณสีขาวที่เยือกเย็นก็ปะทุขึ้นมาจากร่างกายของไปอูช้าง ลมปราณที่หนาวเย็นกลายเป็นไฟน้ำแข็งที่ไม่แผ่ความร้อนออกมา ด้วยเปลวไฟที่ลุกไหม้อย่างเยือกเย็นนั้น ร่างกายของไปอูช้างก็เริ่มที่จะโปร่งใสภายในชุดเกราะสีขาวของเขา เขาดูเหมือนกับภูตผีที่โปร่งใส ร่างกายแห่งราชันภูตผี หานเซินรีบถอยออกมา ไปเหวยรีบตรงเข้ามาหน้าหานเซินและพูดกับไปอูช้าง พี่อูช้าง พี่เป็นองค์ชายคนหนึ่ง การโจมตีราชองครักษ์ของน้อง แบบนี้จะทำลายชื่อเสียงของพี่ คนอย่างหานเซินไม่คู่ควรที่จะเป็นศัตรูของพี่ ไปเหวยรู้ถึงศักยภาพที่แท้จริงของไปอูช้าง โดยปกติแล้ว ร่างกายแห่งราชันของเอ็กซ์ตรีมคิงจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา ในตอนที่พวกเขาวิวัฒนาการสู่ระดับราชัน มันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ไปเหวยตั้งตารอที่จะวิวัฒนาการสู่ระดับราชัน นี่เป็นความจริงสำหรับเอ็กซ์ตรีมคิงทุกคน ยกเว้นก็แต่ไปอูช้าง ร่างกายแห่งราชันของเขาตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่ระดับไว้เขา เขามีพรสวรรค์มากๆ ในหมู่เอ็กซ์ตรีมคิงด้วยกัน โดยปกติแล้ว เขาไม่จำเป็นต้องใช้ร่างกายแห่งราชัน เพื่อเอาชนะคนที่อยู่ในระดับเดียวกันด้วยซ้ำ ด้วยร่างกายแห่งราชันภูตผีของเขา เขาสามารถต่อกรกับยอดฝีมือระดับราชันได้ เนื่องจากไปอูฉางเปิดใช้ร่างกายแห่งราชันภูตผี เพื่อต่อสู้กับหานเซิน มันก็เป็นหลักฐานว่าเขาต้องการต่อสู้อย่างจริงจัง กฎของสวนกษัตริย์มีผลต่อราชวงศ์ทุกคน แต่ไปอูฉางดูเหมือนจะไม่สนใจกับเรื่องพวกนั้น เขาเมินเฉยต่อกฎของสวนกษัตริย์ที่ห้ามการฆ่าฟัน ดวงตาของไผ่อูฉางเต็มไปด้วยความตื่นเต้น มันเหมือนกับว่าเขาไม่เห็นไปเหวยเลยแม้แต่นิดเดียว เขาจ้องไปที่หานเซินและพูด เร็วๆเข้า มาต่อสู้กับข้า หมอนี่บ้าไปแล้วหรือยังไงกัน หานเซินถอนหายใจ เขารู้สึกตัวเองเป็นแม่เหล็กดูดคนบ้า ก่อนหน้านี้บาก็ต้องการจะฆ่าเขาอย่างไม่สนใจอะไร ตอนนี้ไปอูฉางอีกคนหนึ่ง หานเซินสงสัยว่ามันมีบางสิ่งเกี่ยวกับร่างกายของเขาหรือเปล่า ที่ทำให้เขาดึงดูดบุคคลที่บ้าบออย่างนี้ ไปเหวยอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ไปอูฉางได้ฟันลงมาแล้ว ในสายตาของเขา มันเหมือนกับว่าเธอไม่มีตัวตน เขาฟันเข้าใส่หานเซินแต่ไปเหวยยืนอยู่ด้านหน้าของหานเซินเธอจะรับการโจมตีแทนเขา ครับสำหรับตอนนี้ก็จบตอนไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะมีเสียงแทรกบ้างนะครับ ตามแล้วแต่สถานการณ์